สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างไก่และ Smile IT Service นะครับ ก็วันนี้นะครับผมเรามีเครื่อง ที่ เป็นหนึ่งในเครื่องรุ่นเก่าเหมือนกันนะครับ ก็คือในส่วนของตัว Surface นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ Surface Pro นะครับ เป็น Surface 3 Surface เฉยๆเลย Surface 3 ตัวนี้ก็อายุอานามพอสมควรแล้วรุ่นนี้นะครับ อาการที่มาคือแบตบวมแล้วดันจอ นี่ครับ เห็นไหมครับ บวมมากครับ บวมทั้งสองก้อนเลย ตอนนี้เราได้ทำการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ล็อก เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมใส่กาวล็อกเรียบร้อย เตรียมพร้อมที่จะส่งให้คุณลูกค้านะครับ ผมถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับ สนใจอยากใช้บริการที่ Smile IT Service นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Google นะครับ พิมพ์ได้เลยครับ Smile IT Service นะจะมี Contact พร้อมมีช่องทางทาง Facebook พร้อมนะครับ แล้วก็เราจะมีช่อง YouTube ด้วยนะครับ ผมก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ